เอาว่ะมันมีปืนผ่าหน้าไม้มาบุกว่างานนี้ โอ้พี่ชายผมสแปมรัวๆเลยพี่ เออเล่นไม่เป็นแล้วใช้ของฟุ่มเฟือยน้อยคนหนึ่งไปสำรวจเฮ้ยมันเป็นสีสันการเล่นครั้งแรกมันต้องอย่างนี้แหละเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันมาแล้วมันมาบุกแล้วทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวใครมีปงมีปืนจัดการมาหน่อยดิเฮ้ย อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืมเออ เออจับมันไปย่างได้ไหม เออจับเออนี่ไงจับมันย่างได้เอาแต่กินไม่ได้ว่ะ เนื้อมันกินไม่ได้มันเอ้ยกินได้ปะ เฮ้ยกินได้โอ้โหกินเลือดเต็มเลยเฮ้ยเฟี้ยวอยู่ไอตัวเนี้ยใช้ได้ใช้ได้ เอามาย่างกินเอามาย่างกิน เออเอามาย่างกินเขาเลย เออได้งานเนื้อมันเมื่อกี้พี่ผมกินไปละ เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะ น่ากลัววะ เอาชีวิตให้รอดอย่างเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปช่วยเด็กก่อนนะประเด็นเลยผมติดภารกิจจะช่วยเด็กหลายทีแล้วก็ไม่ได้ช่วยสักที เยเกอร์ขิดเอาทำไงอะทีเนี้ย แล้วไม่มีไอ้นี่ด้วยดิ เฮ้ยติดบูทก่อนไป กู้ภัยกู้ภัยมาแล้วครับกู้ภัยปอยตึงปอยตึง ตึงปอยตึงมาแล้วจ้าปอยตึงจ้า ปอยตึงมาแล้วอืมนู่นเอาว่ะปอยตึงว่ะ เฮ้ยเช้าแล้ว เยเกอร์เราอยากช่วยนายแต่เรา ช่วยไม่ได้ว่ะ ทำไงวะ เราเอามันกลับไปนอนบ้านได้ไหมเฮ้ยมันมีอะไรด้วยวะตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เอาเยเกอร์ติด อันนี้อะไรอ่ะข้างในเนี้ยเดี๋ยวมาดูดิสำรวจก่อนนะ เฮ้ยนี่มันมีเตียงว่ะเยเกอร์ มานอนในนี้ก่อนไหม หรือจะไปนอนบ้าน เดี๋ยวไปนอนบ้านดีกว่าว่ะแถวนี้เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาหมาเดี๋ยวกลายเป็นอาหารหมาไปอะซวยอีกเยเกอร์เอ้ย โอ้ พวกข้างศาสนากินไม่ได้พี่มั่วจัด เออไป ไปละเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแวะก่อนนะ เออกระสุนกระสุน กระสุนไรเฟิลว่ะแต่เราไม่มีปืนไรเฟิลนะดิ เดี๋ยวเอาเอาเยเกอร์ไว้นี่ก่อน เยเกอร์ไปนอนบ้านก่อน โอ้ยชีวิตของเยเกอร์ว่ะ <laughs> รู้สึกเหนื่อย เฮ้ยกล่องอะไรวะน่ะ เฮ้ยไอ้นี่มัน อ๋อมันปีนกระโดดได้เอออ่ะเยเกอร์นอนตรงนี้ก่อนนะ เออ อ่ะ นอนสบายเลย เฮ้ยหรือว่าจะไปนอนเต็นท์ไหมนอนเต็นท์แล้วกันนะ เออนอนเต็นท์น่าจะสบายกว่า เออนี่นอนเต็นท์ให้เด็กเฝ้ามา โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปช่วยเด็กก่อนนะเยเกอร์นอนไปก่อน ถ้าผมเจอไอ้นี่แล้วเดี๋ยวผมจะมาช่วยอ๋อนู่นเลยต้องไปทางนู้นแปดร้อยกว่าเมตรว่ะเด็กนั่งเล่นน้ำอยู่ โอเครู้เรื่องมุ่งหน้าสู่ทางนู้น ปั๊บไปครับแปดร้อยเมตร มุ่งหน้าสู่ สระน้ำที่เด็กโดนจับไอ้พี่หลามน้อยเฮ้ยโหเนื้อบานเลยว่ะแวะแวะเก็บเนื้อก่อนเดี๋ยวเราต้องจำก่อนว่าต้องไปทิศนู้น เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เก็บไว้ก่อนแล้วกันต้นมงต้นไม้ โอ้แล้วดงนี้แม่งหมาอย่างเยอะเลย อันนี้อะไรอ่ะ เออเก็บเก็บไปก่อน มีอะไรเราก็เก็บ เราต้องไปหาไอ้นี่อ่ะไอ้เด็กอ่ะเด็กมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เราวิ่งจนจะเหนื่อยแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันสุดขอบจอแล้วเนี่ย เด็กมันอยู่ไหนวะเฮ้ย มันอยู่ดงหมาป่าแล้วด้วย เฮ้ยจะมืดแล้วกลับก่อน กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวขิดเดี๋ยวขิด ไปก่อนไปก่อน โอ้หมาเยอะซะด้วยดิ เฮ้ยมีบ่อน้ำตรงนู้นด้วยวะ เราหาตีหมาแถวนี้แก้เครียดไปก่อนแล้วก็โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ไม่ตีไม่ได้แล้วมืดแล้ว <laughs> ลองกลับบ้าน มืดแล้วต้องกลับบ้าน มันมาแล้วโอ้โหดีวิ่งกลับบ้านทัน โอ้โหเกือบ โอ้ย อะไรวะเนี่ยออกไปรอบนี้ไม่ได้เลยเลย เอาปืนมานี่ก่อนแล้วกันนะ เออ เอาปืนเอาปืนมา นี่ก่อนเฮ้ยไอ้ตอนนี้มันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเห็นมันขีดไปรอบนึง แล้วเยเกอร์เมื่อไหร่มันจะเกิดอ่ะ หนึ่งสอง อ้าวแล้วใครอยู่ตรงนู้นน่ะตัวหนึ่ง ตรงนี้เราอยู่สี่คนแล้วอ่ะแล้วไอ้ตรงมุมมุมนั้นมันคือใครวะเฮ้ย หาที่นอนให้พระบุญล้วนๆผมช่วยเป็นพี่แต่ตอนนี้แตก โอ้ยมันดึกอยู่อ่ะเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ว่ะ เมื่อกี้ไปก็หาเด็กไม่เจอด้วยดิเราหาของกินอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ เออตีกระต่ายเนี่ยแหละดูแล้วมันน่าจะมีพิษมีภัยน้อยที่สุดละ เออ เป็นป้าแม่ครัว ไอ้ตีนกระต่ายน้อยๆทำอะไร กินพริกด้วยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันล่อเรามันเอาไอ้นี่มันล่อเราเรายืนดูแล้วมันก็จะมาจับกินไปก่อนละไปละ ไปก่อนโอ้ยมาแล้ว โอ้โหดูดิ เผลอเป็นไม่ได้เลยเผลอมันจะจับเรากินอย่างเดียวเลยตัวนั้นอะ โอ้โหน่ากลัวว่ะเฮ้ย เอาพริกเก็บพริกมา ขากระตรงขากระต่าย มากินให้หมด นี่เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ เอ้า หลอมก็ไม่ได้ พริกเออกินซะเลย อ่าซิ่งซิ่งซิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปหาเด็กก่อนอะ แต่เราหิวดิ เลยเลยกินไอ้ พืชผักที่เราปลูกไว้ก็อยู่สักไกลเลย ไหนมะอ๋ออยู่ฝั่งนู้น เออ ว่ะ เอออย่างน้อยก็มีกิน นิดนึงก็ยังดีวะ มันเอาตัวรอดลำบากเหมือนกันนะเนี่ยวันที่ยี่สิบหกละ ขุดดินขุดหญ้ากินโอ้โหชีวิตมัน <laughs> เออเออ เก็บก่อนป้า เออขุดดินก่อน เอ้ยชีวิตอ๋ออ๋อนี่มันเป็นลายแทง ไหนวะ ไม่เห็นจะมีเลยแม่งชอบหลอกว่ะเฮ้ย กินพริกกัน โอ้เนี่ยมันเปิดไปแล้วแล้วมันจะบันให้เราไอ้นี่ทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยนั่นนั่นเจอเจออีกแล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหไอตัวนี้เอามาย่างกินได้เก็บด่วนเก็บด่วน ไอตัวเนี้ยเรากินคน ตัวนี้เรากลายเป็นเผ่ากินคนไปแล้วว่ะ เออ บับเฮ้ยเพชรว่ะรวยเละรวยเละ เออเราได้เพชรมาหนึ่งอันว่ะ เฮ้ย อาหารอาหาร เก็บแหลกเก็บแหลก เฮ้ยมีบ้านมีช่องอะไรแถวนี้ด้วย กลายเป็นนักสำรวจไปแล้ว เออเรากลายเป็นนักผจญภัยว่ะนักสำรวจว่ะ บ้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยสมบัติอืม เอาอีกแล้ว ยังมี ไอ้ป้ายเตือนเฮ้ยอะไรเนี่ยโหอันเบลเลอร์เธอ เก้าอี้เฮ้ยเอาเก้าอี้กลับบ้านเราด้วยได้ไหม เออเราเอาเก้าอี้กลับไปด้วยดีกว่าวะ ไหนเราก็มาแล้วนะ เฮ้ยมืดแล้ว มืดแล้วกลับบ้านก่อน โอ้ยโอ้ยบ้านอยู่ทางไหนวะเนี่ยเอ้ยเอาเก้าอี้ไปด้วย ไปก่อนกลับบ้านก่อนจะมืดแล้วจะมืดแล้วไปแล้วซิ่ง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  กลับบ้านโดยด่วนพร้อมเก้าอี้หนึ่งตัวอย่างน้อยเราก็ไม่เสียเปล่า มาแล้วไปแล้ววิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆเลย วิ่งยาวๆไม่หันหลังกลับไปมองใดๆทั้งนั้น ไปนะครับ เอ้ยรอด นี่ไงเราได้เก้าอี้มาหนึ่งอันเอ้ยมันเอาไปย่างได้ไหมเอ้ยเอามาหลอมได้ไหม เออโอ้โหมันไม่ได้ประโยชน์เลย เฮ้ยของเพียบเลยว่ะ เอานี่มาย่างกิน เออเอาไหนอะเนื้อมันไม่เห็นมีเลยวะเฮ้ย เออ เอาเนื้อมันไม่มีอ่ะ กินอันนี้ก็ได้วะ เอ้ยมันสร้างอะไรมาเพิ่มอีกแล้วน่ะ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรครับ เอาหนังใส่เข้าไปได้ไหม เฮ้ย อ๋อไบโอไบโอเป็นไอ้นี่ว่ะพลังงานชีวภาพว่ะเออเฟี้ยวว่ะ พลังงานชีวภาพว่ะเอ้ยใช้ได้ใช้ได้เอาเรื่องเอาเรื่อง เอ้ยพลังงานชีวภาพ ได้ใช้ได้เออแล้วสรุปเราจะทำยังไงให้นี่มันเกิดวะเนี่ย อัลฟาวูเพชร เราต้องไปหาเด็กอีกแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย อ๋อนี่ไงนี่ไงไอตัวนี้มันมาให้เทรดอีกแล้ว เอ้าแล้วหนังหนังหมาผมไปไหนแล้วเมื่อกี้ถือถืออยู่หายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยโดนโกง เอ้าโดนบิด เฮ้ยหรือว่าเอาพระไปเทรดได้ไหม พระ พระเทรดได้ไหม อ๋อพระเทรดไม่ได้เอ้ยพระดีกว่าหนังหมาตั้งเยอะโอ้เอาพระ พระไปนอนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี หรือว่าพระปวดหลังวะเนี่ยดูหลังแอนแอน เอามานอนเตียงดีๆดีกว่าเออ มันคือขี้ไม่ใช่มันคือไบโอดีเซล โธ่ทำไมไปพูดอย่างนั้น นี่อะไร info อ๋อตัวนี้มาเอ้ยเดี๋ยวผมต้องไป หาอันนี้ก่อนนะไอเนี่ย ยังหาไม่เจอสักที มันอยู่ทางนู้นอะ บอกว่าอยู่ทางทิศนู้น ทิศนู้นอ๋อนี่ตรงนี้อ๋อนั่นนะอ๋อมันมีแมปอยู่นี่หว่า ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวมืดอีก มุ่งหน้าไปหาเด็ก โอ้ยทำไมคาโก้มันหาว่ามันเป็นขี้วะมันเป็นไอ้นี่ชัดๆเอาแล้วเพชรผมหายไปไหนวะเนี่ย โอ้อุตส่าห์ได้เพชรมาหายเฉย ไหน วะ นี่นี่นี่เออเอออยู่แถวนี้ นี่ไง ใช่ไหมอุ้ยแม่งอาหารบานเลย เก็บก่อน ตรงนี้เอาฝนตกอีกแล้วแล้วช่วงนี้ชอบโดนฟ้าผ่าด้วย โอ้โหเอ้ยต้องรีบหลบฝนโดยด่วน เดี๋ยวฟ้าผ่าอีกตัวอีก นี่อะไรอ่ะพัดลมเก็บหมดอะช่วงเนี้ย เก็บหมดไม่สนลูกใคร โอ้ยแอบก่อนเดี๋ยวฝนตก เฮ้ยหูเก้าอี้เก้าอี้เหล็กอย่างเยอะ เก็บแหลกเฮ้ยไอ้ตู้นี้เปิดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยพัดลมเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วไอ้ ไอ้นี่ เจอแล้วเจอแล้วพระพระเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบพระก่อน ชุบพระแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไงมันจะได้บุญไง เออ ไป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 รีบกลับไปชุบพระโดยด่วนโอ้โหละหมาป้าบานเลยอ้อมไปดีกว่าวะ กลัวฟ้าผ่าด้วยดิงานเนี้ยไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไปชุบพระมันจะได้บุญ เออนี่ไงรักษาพระอ่ะบุญบุญเยอะเลย ไอ้ตรงนี้มีไอ้ ดงดอกไม้ด้วยว่ะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วปอยตึงเอ้ยไม่ใช่ปอยตึงแพทย์สนามแพทย์สนามแพทย์สนามมาแล้วเออแพทย์สนามมาแล้วพระพระโอ้ยหูยนั่นไงคนบาปอ่ะไม่ยอมชุบพระโอ้ มาแล้วจ้า เออ เอาเฮ้ยเดี๋ยว พระไปไหนเออนี่นี่เอาจะเอาพระไปไหนวะเนี่ยโอ้ เออเราก็จะช่วยพระเอ้าจะเอาพระไปไหนโอ้โห มันสรุปมันจะได้ชุบไหมเนี่ยวันเนี้ย เออ มันเอาไปไหนวะนะเอาขึ้นไปเอาพระไปแขวนต้นไม้อีก เอา เฮ้ยมันเอาพระไปไหนวะน่ะเฮ้ยพระ พระ ไม่พระเอ้ยชิบหายละ เดี๋ยวจะอุ้ยโหฟ้าผ่าเอาสวยแล้วสวยแล้วจะขิดไปก่อนดีกว่าวะตอนนี้เอาตัวรอดก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับพระเลย เดี๋ยวเราจะขิด เราจะขิดก่อน เราเอาของมาอันนี้กันดีกว่ามาลองกันดีกว่า เออ ช่วงนี้ เออ อะไรวะเนี่ยพัดลมพัดลมหลอมแหลก เนื้อย่างก่อน เนื้อย่างก่อน เออย่างเสร็จแล้วก็กิน ย่างเสร็จแล้วก็กิน เออ เออเนื้อย่าง กินให้อิ่มๆ จะได้มีแรงไปทำโค้งทำ quest ได้ไหมวะเนี่ย เอาเฮ้ย อ๋อย่างไม่ค่อยสุก เออโอเคสวยเอาเฮ้ยมันจะเอาพระมาย่อยเป็นไอ้นี่ไปแล้วว่ะเป็นปุ๋ยชีวภาพว่ะเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ กลายเป็นพระเอาเอาพระมาบูชาเวรกรรมบาปหนาอีกโอ้ เอาพระล่วง เออ พระล่วงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเช้าแล้วเช้าแล้ว อ๋อเอ้ยอ้าวมีคนใจดีว่ะจิตใจดีมาช่วยพระแล้วเอ้าอ๋อนี่ไงกดช่วยได้แล้วโอเคสุดยอด